สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ eFootball Tips ล้วงลับฉบับโปรนะครับ วันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีครับผม SANTA-JKP มาจากสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับผม
แนะนำกันไปสำหรับ pro player คนนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนเทคนิคของอะไรครับ
เทคนิคของเกมรับครับ จะมี 2 แบบครับ การใช้ AI เข้าแล้วก็กดปุ่ม Match Up ครับผม
รูปแบบเกมรับของ pro player ที่ใช้กัน 2 แบบนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีเทคนิคในการเล่นเกมรับแบบไหนบ้างนะครับ อันดับแรกการเล่นเกมรับเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการตั้งค่าด้วย เราตั้งค่าในเกม setting ในเกมเป็นแบบไหนครับ
ตั้งค่า Defending Control Type ครับผม จะเป็นแบบ Pressure Style ครับ
ไอตัว Pressure Style เนี่ยมันต่างจากอีกแบบหนึ่งยังไงอะ
อีกแบบหนึ่งมันจะเป็น Standard ครับ เพราะมันจะเพิ่มปุ่ม Match Up มาครับ แต่ Pressure Style มันก็ Match Up ได้เช่นกันครับ
อ๋อโอเคครับ การเล่นในรูปแบบ Pressure Style เนี่ยมันยากกว่าหรือมันง่ายกว่าแบบ Standard ไหม
อืม ไม่ต่างกันครับผม
อ๋อแต่ว่าเราถนัดแบบนี้
ใช่ครับ
โอเค เข้าใจแล้ว Setting ก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมสักนิดนึงว่าเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วมีอะไรที่จำเป็นสำหรับการเล่นในเทคนิคเกมรับแบบนี้บ้าง มาดูกันที่แผนที่ใช้ก่อน ตอนนี้เราใช้แผนอะไรอยู่
ก็เป็น 442 AMF ครับ
4 2 2 2 หรือ 4 4 2 AMF นั่นเองนะครับ ไอแผนนี้เนี่ยเราสามารถหาได้ทั่วไปไหม
หาได้ทั่วไปครับผม
อ๋อหาได้ทั่วไป นักเตะที่จำเป็นสำหรับการเล่นในแผนนี้ล่ะ ที่แบบต้องมีเลยอ่ะยังไงก็ต้องมีแผนนี้
จะเป็นวารานกับอูปาเมกาโน่ครับผม
วารานกับอุปาเมกาโน่ ทำไมถึงเป็น2ตัวนี้ล่ะ มันต้องมี skill อะไรพิเศษไหมสำหรับตัวเกมรับแบบนี้ครับ
ก็ ถ้าเกิดการดักบอลก็อูปาเป็นตัวที่แบบดักบอลดีดีมากครับผม แล้วก็ส่วนวารานก็จะเป็นคล้ายๆกันครับ ก็ผลัดกันดักบอลครับ
อ๋อแล้วพวก skill ติดตัวที่นักเตะจำเป็นต้องมีล่ะ
Interception กับ Man Marking ครับผม
อ๋อก็เป็นสายเกมรับซะส่วนใหญ่ การตัดบอล การประกบตัวผู้เล่น โอเค สไตล์นี้เนี่ยวิธีการเล่น มันเล่นแบบไหนอะ สำหรับแผนนี้อะ 4 2 2 2
ก็สามารถแทงเล่นตรงกลางหรือว่าออกข้างก็ได้ครับ
เป็น Quick Counter ใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับใช่
ก็เป็นเกมสวนกลับซะส่วนใหญ่เน้นเกมรับ แล้วก็พยายามสวนกลับ ไม่ว่าจะเป็นแทงทะลุช่องหรือจะเปิดจากด้านข้างก็ได้หมดเลย
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในเกมกันดีกว่าครับว่าเล่นแบบไหนสไตล์เกมรับที่น้องจะมาแนะนำทั้งสองแบบครับ
การใช้ AI เข้าบอลเราสามารถบังคับได้2ตัวครับ ก็เราเอากด AI เข้าแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งวิ่งหลังครับผม
ก็คือใช้ AI ในการ pressing เนี่ยแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับ ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีจังหวะการเลี้ยง การครองบอลหรือว่าการส่งบอลที่ดูจะยากขึ้น บางทีเราก็ตัดบอลได้เลย
ใช่ครับ
แล้วอีกแบบหนึ่งแหละครับ
อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบ Match up ครับผม
Match up ขออภัยย้อนกลับไปสักนิดนึงไอ้รูปแบบการที่ใช้ AI ครองบอลเนี่ยวิธีการกดมันเป็นแบบไหนครับ ต้องกดยังไง
ก็ กดปุ่ม Press แล้วก็ปัดขึ้นข้างบนครับ
อ๋อก็คือกด pressure แล้วดึงขึ้นข้างบนเลย มาดูกับอันที่ 2 กันเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไว้ match up มันแตกต่างจากอันแรกยังไงอะ match up
Match up มันดักบอลแม่นยำขึ้นครับผม
อ๋อ ก็คือตัวที่คอยดักเนี่ย มันจะจ็อกกิ้งรอแล้วดักบอลได้แม่นขึ้น
ใช่ครับ
ต่างกันไหมกดต่างกันไหม
กดต่างกันครับผม
กดยังไง
Match up กด Press แล้วก็ปัดซ้ายหรือปัดขวาก็ได้ครับ
ซ้ายขวานี่มันต่างกันไหม
ก็ไม่ต่างกันครับแต่เราต้องกดค้างไว้ครับ
อ๋อ ก็คือแล้วแต่ความถนัดของคนที่กดด้วยว่า เอ้ย เราถนัดกดซ้ายมากกว่าหรือกดขวามากกว่า
ใช่ครับ
แล้วความยากในการใช้ล่ะ มันต่างกันไหมแบบอีกอันนึงมันคือ AI ดักบอลก็จริงก็คือวิ่งเข้าไปนี่เลย วิ่งเข้าไปเสียบเลย วิ่งเข้าไป pressure เลย แต่ match up เนี่ย มันต้องคุมอ่ะ มันคุมยากไหม
ใช่ครับ มันก็คุมยากครับผมถ้าเกิดคุมไม่ดีเราไปคุมผิดตัวก็สามารถหลุดได้ครับ
อ๋อ ก็กลายเป็นว่าเรื่องสวิตช์ตัวเรื่องการยืนตำแหน่ง ก็ควรที่จะบังคับแล้วก็ ระวังด้วย ประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากถาม ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะอยากทราบเหมือนกัน การเลือกใช้ทั้งสองแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น AI ตัดบอลหรือว่า Match Up เนี่ยเรามีวิธีการเลือกใช้ไหมในแต่ละจังหวะ
ก็เลือกใช้ครับจังหวะสมมุติถ้าเกิดเขาหลุดเดี่ยวเราก็ ไปบังคับเองเลยครับอย่าให้ AI เข้าครับ
อ๋อ ก็คือพยายาม control ตัวเองดีกว่าเพราะว่า
ใช่ครับ
AI เข้าบางทีมันสุดเกินมันหลุดตำแหน่งไปเลย โอเคครับ ประมาณนี้เห็นข้อแตกต่างพอสมควรสำหรับ 2 แบบ แล้วก็เทคนิคที่น้องแนะนำมานะครับ แบบนี้เนี่ยเราใช้เวลาฝึก ทั้ง 2 แบบนี้นานไหม
ก็นานพอสมควรครับ เพราะว่าถ้าเกิด การใช้ AI เข้าถ้าเกิดเราแบบกดมั่วๆมันสามารถหลุดตำแหน่งได้ครับ
โอเคครับ อย่างนี้ก็น่าจะ ครบถ้วนนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมลองเอาไปฝึกกันสำหรับการเล่น Match Up แล้วก็ใช้ AI ในการเข้าบอลทั้ง 2 แบบเลย น้องก็น่าจะอธิบายไว้ครบถ้วนเลยนะครับ ฝากช่องทางการติดตาม E-League Thailand ไว้ด้วยทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook และ TikTok วันนี้ผมลูกพี่เมฆและน้อง SANTA-JKP ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ